ได้เจอน้ำตกยักษ์ ผมออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ในตอนเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม จุดหมายปลายทางของผมในวันนี้คือจังหวัดนครนายก สำหรับจังหวัดนครนายกก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีธรรมชาติสวยงาม การเดินทางสะดวกเพราะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากไป ก็เลยดึงดูดให้ผมกับครอบครัวต้องมาบ่อยๆ ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนผมก็ได้ขี่มอไซค์มาเที่ยวจังหวัดนครนายกคนเดียว และวันนี้ผมก็ได้กลับมาใช้เส้นทางที่คุ้นเคยอีกครั้ง ตอนนี้ก็ขับรถมาเรื่อยๆ เวลา 6:48 น.เราจะไปดูน้ำตกยักษ์ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล ผมขับรถมาเรื่อยๆในเส้นทางที่คุ้นเคย นั่นก็คือถนนหมายเลข 305 รังสิตนครนายก ด้วยความคุ้นชินกับเส้นทาง ก็ใช้เวลาขับรถไม่นานเท่าไหร่ก็ถึงจังหวัดนครนายก มาถึงจังหวัดนครนายกในบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผมขับรถมาถึงบริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชล กำลังจะถึงทางเข้าทันใดนั้นเม็ดฝนก็โปรยปรายลงมา แอบหวั่นใจว่าวันนี้จะได้ดูน้ำตกยักษ์แบบชัดๆไหม
แต่ว่าจะไปดูเขานะใช่ไหมออม
มาถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับปันผล
ฝนตก
ฝนตก <laughs> ดูไม่ได้
เล่นน้ำได้อยู่นะถ้าฝนตกอ่ะเล่นน้ำได้
ฮะ ฝนตกจะเล่นน้ำได้ไงล่ะลูก
เขากลับ
โอ้นะครับ
เรือคันนั้นกับคันนั้นกับคันนั้น
ไม่เห็นอะไรเลย เวลาผ่านไป 30 นาทีฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะครับ
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ไปผลยังใส่ชุดนอนอยู่เลย
อุตส่าห์ว่าจะมาดูน้ำตกอะไรนะ
นะ
น้ำตกยักษ์
ให้มีคนปั่นจักรยานด้วย
น้ำตกยักษ์นครนายก
คันสีขาวนั่นที่
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year.
สำหรับเขื่อนขุนด่านปราการชลก็เป็นเขื่อนที่รับน้ำมาจากเขาใหญ่ ตั้งอยู่ในเขตบ้านท่าด่าน ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศและในโลก ผมก็ได้มาที่นี่หลายครั้ง และไม่เคยได้เจอกับบรรยากาศฟ้าหลังฝนแบบนี้ พอได้เจอกับบรรยากาศฟ้าหลังฝนก็รู้สึกดีไปอีกแบบ น้ำที่ไหลลงมาจากสันเขื่อนขนาดใหญ่ เกิดเป็นม่านน้ำ และละอองน้ำสีขาวสวยงามมากๆ วันนี้ที่นครนายกเรียกว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ ฟ้าหลังฝน เรามาได้เจอน้ำตกยักษ์ ร้อยพันเหตุผล ที่คนเราจะออกเดินทางท่องเที่ยว บางคนเดินทางท่องเที่ยวเพื่อให้ลืมใครสักคน บางคนเดินทางท่องเที่ยวเพื่อให้พบเจอใครสักคน บางคนแค่กาแฟแก้วเดียวก็ทำให้ก้าวเท้าออกจากบ้านได้ แต่สำหรับผมในวันนี้ ที่ได้ออกเดินทาง เพื่อให้ได้มาเจอกับน้ำตกยักษ์ ที่ผมรอคอยตลอด 3-4 ปี วันนี้มีโอกาสได้เจออีกครั้ง